Stand up แวนการ์ด
ธงแห่งไรจิน คอเพอร์ซัน
เด็กสาวแห่งความหวังเทรีเอล
อ๋อ แองเจิลฟิเทอร์เหรอ ที่ดูน่ารักคงไม่ได้มีแค่ชุดเธอสินะ
<laughs> เป็นเด็กที่น่าสนใจจริงๆ ฉันเลยอยากรู้จังว่าจะได้สนุกกับการต่อสู้แบบไหน
คล้ายๆกับชาลีนตอนฟิวขาดเลยนะเนี่ย
เอ๊ะ ฉันเป็นแบบนั้นด้วยเหรอ
เห็นคุณซุยโกยิ้มก็จริง แต่ไอ้แบบนั้นมัน
จะบอกว่าเล่นไม่ดูกาลเทศะดี หรือไม่รู้ว่าอะไรน่ากลัวดีนะ
จะแบบไหนก็เถอะอิชิดะอานาโอกิเนี่ยช่างเป็นชายที่น่ากลัวจริง
จะเกิดอะไรขึ้นฉันไม่รับรู้ด้วยแล้วนะ
ให้เทรีเอล boost แล้วเมเลียนเรเปกาซัสโจมตีใส่ดราโกนิกเดสไซ จบ turn แล้วล่ะ เมื่อกี้เป็น damage ใบที่3ของนาโอกิคุงแล้ว
ๆ ส่วนคุณซุยโกะมีอยู่2 damage มี damage มากกว่าซะแล้ว
เรื่องนั้นน่ะฉันรู้ดีนะ แต่นี่เพิ่งจะเริ่มแข่งไม่ใช่เหรอ damage แค่นี้เอง ถ้าอยากจะพลิกเกมเมื่อไหร่ก็ทำได้นะ แล้วก็ที่สำคัญ ถึงชุดเป็นนี่จะดูแมงๆแต่ก็สู้ได้เป็นธรรมชาติดีนี่
ตายจริง นี่แอบนินทาฉันอยู่ในใจละสิ สไตล์การต่อสู้ของเธอน่ะธรรมดามากนะ
ว่าไงนะ นี่แล้วนี่ทำไมถึงรู้ว่าฉันคิดอะไรอยู่นะ
เธอน่ะเป็นประเภทคิดอะไรก็พูดออกมาหมด หรือถ้าไม่พูดหน้ามันก็ฟ้องหมดอยู่ดี ส่วนเรื่องนิสัยของคนแบบเธอจะเรียกว่าเถนตรงดีหรือว่าซื่อบื้อดีกันนะ
เช่ เรื่องนิสัยน่ะช่างเถอะแต่แบบนี้โดนดักทางได้ไง
เรื่องนิสัยปฏิเสธเขาสักนิดก็ได้นะ
Draw สไตล์ของฉันมันธรรมดาหรือเปล่า ว่าเห็นเจ้านี่แล้วค่อยตัดสินเถอะ จงทะลวงไปความดื้อด้านของลูกผู้ชายที่ปลายทางนั้นมีชัยชนะ รออยู่ ไร Armor Break Dragon
โห Armor Break Dragon เหรอ
ถ้าใช้งาน unit นี้ได้อย่างคล่องแคล่วแล้วล่ะก็ ที่จะบอกว่าเป็นศูนย์กลางพายุในการแข่ง VF โคจิเอ็น มันก็คงไม่ใช่แค่การอวดเก่งทั่วๆไปแล้วล่ะนะ
เข้า Thunderstorm Dragoon แล้วโจมตีแกนกลางแห่งความทรงจำอามาลอส
ขอป้องกัน
บ้าเอ้ย ถ้างั้นก็ Armor Break โจมตีอามาลอสเลย
ไม่ป้องกัน
Twin Drive Draw Trigger ส่งพลังให้ Thunderstorm Second Check อะไร Thunderstorm โจมตีใส่อัลมารอส เรียบร้อย ได้4 damage แล้วยังไปได้สวย จะรอด turn หน้าไปให้ได้แล้วจัดการให้เรียบร้อยซะ จบ turn แล้ว
หมอนั่นคิดว่าตัวเองชนะแล้วนะนั่น
เขาถึงข่าวว่าเป็นพวกซื่อบื้อไงเล่า
รายที่117โรงเรียนฟุคุฮาระสุดแข็งแกร่ง <laughs> นางฟ้าผู้มีปีกสีฟ้าเอ๋ยจงทำลายปีศาจร้ายด้วยรอยยิ้มและพลังของเจ้า Prophecy Celestial เรมิเอล ไร Call ให้รากูเอลโจมตีใส่ Thunderstorm ให้ Thousand Ray Pegasus boost ให้เรมิเอลโจมตี Armor Break และเพราะเป็นการโจมตีใส่ vanguard skill ของเรมิเอลจึงทำงานพลังเพิ่มขึ้น 2,000
ไม่ป้องกัน
Twin Drive check ตายจริงได้ draw trigger ล่ะ นั่นสิ ขอส่งพลังให้มิลเลียนก็แล้วกัน จากนั้นก็ draw
นี่เป็นใบที่สี่ยังไหวอยู่ ยังไม่เกินจากที่คิดเอาไว้
<laughs> เป็นคนที่อ่านง่ายจริงๆ ให้เทอริเอล boost แล้วให้มิเลียนโจมตี Armor Break
ป้องกันด้วย Eraser Dragon Maze ให้ Thunderstorm Intercept
ใช้ได้นี่นา ขอถอนคำพูด อย่างเธอน่ะไม่ใช่ fighter ธรรมดาหรอกนะ
แฮ่ก็ถึงได้บอกไงว่าฉันคนนี้จะเป็น
แต่ว่า
ฮะ
ไม่ใช่ fighter ที่น่าสนใจเลย
ว่าไงนะ
ก็เพราะมันยังไม่ใกล้เคียงเลยนี่นา ต้องทำให้ฉันสนุกมากกว่านี้เยอะๆไม่งั้นเดี๋ยวโดนลงโทษนะอิชิดะนาโอกิคุง ฉันจบเธอแล้ว
โอ้ย ฮะ ยังไม่ใกล้เคียงกันเหรอเธอนี่กล้าพูดดีนี่นาแต่ว่า เอาไว้ผ่าน turn นี้ไปแล้วค่อยมาปากดี ถ้าฝืนทำแล้วได้เหตุผลก็ไม่ต้องถ้าดึงดันแล้วทำได้ขีดจำกัดก็ไม่ต้อง นี่คือวิถีทางของลูกผู้ชาย Armor Break Dragon Limit Break ฮ่า
Counter Blast ตั้ง3ใบ แล้วยังต้องทิ้งการ์ด3ใบลง drop zone อีก โหดจังเลย หรือว่าจะเป็นการโจมตีแบบพลีชีพนะ
ใช่ นั่นแหละ นั่นแหละ
การเสียสละที่ยิ่งใหญ่ นำพามาซึ่งผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่
Limit Break ของ Armor Break Dragon ให้ rear guard ทั้งหมดในแถวหน้าของผู้เล่นออกจากสนาม นอกจากนั้นพลังของ Armor Break เพิ่มขึ้น 10,000 critical เพิ่ม 2
นอกจากทำลาย rear guard แล้ว ยังเพิ่มพลังกับ critical อีกเหรอ
Skill ของ Armor Break Dragon จากการ์ดชุด Seal Dragon Unleash ทิ้งการป้องกันทั้งหมดไปแล้วเดิมพันกับ turn นี้อย่างนั้นเหรอ
ขอ Dragon Dancer จูเลียด้วยผลจาก skill ได้เปิดดูการ์ดใบบนสุดของกองการ์ด เยี่ยม Eraser Wyvern Guard เก้าและเพราะเป็นเกรดหนึ่งที่สามารถ superior call ลงมาได้ นอกจากนั้นขอ call Armor Break ลงมาในสนามอีกใบ
โหเปิดแป๊บเดียว unit ก็มาเต็มสนามแล้วนะ
ฮะ
บนมือเหลือการ์ดแค่ใบเดียว ขอยอมรับในการทุ่มเทครั้งนี้ก็แล้วกัน แบบนี้สิถึงจะเป็นลูกผู้ชาย แต่ว่า
โจมตีเลย จูเลีย
ไม่ป้องกัน
ให้แอกเนส boost และให้ Armor Break ที่เป็น vanguard โจมตีเรเมเอล เพราะงั้นก็ใช้ Counter Blast ของแอกเนส พลังของ Armor Break เพิ่มขึ้น 3,000 รวมแล้วพลัง 30,000 ฮะ
ฉันก็ไม่ได้เกลียดเด็กผู้ชายที่ดูมุ่งมั่นแบบเธอหรอกนะ แต่ว่ามันก็รู้สึกอยากแกล้งไปพร้อมๆกัน
ไง
ป้องกัน
ใช้การ์ดทั้งหมด 4 ใบ พลังป้องกันเป็น 25,000 งั้นเหรอ ถ้าแบบนี้ก็ต้องเปิดให้เจอ trigger 2 ใบแล้วนะ Twin Drive First Check เฮ้ยไม่มี trigger เหรอ เฮ้ย Second Check ไอ้ใบที่ 2 อุตส่าห์เป็น critical trigger แล้วเชียว ช่างเถอะ ส่งผลให้ Armor Break ที่เป็น rear guard เอาให้ Armor Break ที่เหลืออยู่โจมตีเลย
รอบนี้ก็ป้องกันเหมือนกัน
หน่อย ปิดเกมภายใน turn นี้ไม่ได้เหรอเนี่ย
สุดท้ายก็ไม่สำเร็จ
แต่ว่าการ์ดบนมือก็เหลือแค่ใบเดียว rear guard ในแถวหน้าก็ไม่มี จะทำ2 damage ใส่อิชิดะใน turn นี้ก็ไม่ง่ายหรอก
ถ้าผ่าน turn นี้ไปได้ อิชิดะก็มีโอกาสจะชนะใน turn หน้าสูงครับ
ถ้าผ่าน turn นี้ไปได้นะ Draw.
มีอะไร ยิ้มอะไรของเธอเนี่ย
แค่คิดว่ามันอาจจะเป็นแมตช์ที่น่าสนใจ
ฮะ
แต่ว่าน่าเสียดาย เพราะมันจะจบใน turn นี้แล้วยังไงล่ะ ขอ break ride เรมิเอลด้วยหัวหน้าพยาบาลสาวชามเชล ด้วยผลของการ break ride
ฮะ
นำมิลเลียนจาก damage zone ขึ้นมือ แล้วเอาการ์ดไปบนสุดของกองเข้า damage zone แทน จากนั้นชามเชลได้พลังเพิ่มขึ้น 10,000
ทำเอาตัวอกตกใจหมด พลังเพิ่ม 10,000 จากการ break ride มันก็ธรรมดานี่นะ ถ้าแค่นี้ละก็
ไม่ใช่นะ ปัญหาก็คือการที่มีอานิเอลใน damage zone ต่างหาก
ใน damage zone เหรอ ฮะ งั้นก็แปลว่า
ใช่
ตอนที่ฉันสลับเอาการ์ดเข้า damage zone ไปเมื่อกี้ unit ที่ skill ทำงานก็มี Thousand Ray Pegasus กับชามเชล2ใบ
ฮะ
การบรรเลงบทเพลงแห่งการเยียวยาด้วยความรักที่ไม่มีวันหมดสิ้นแก่เหล่า unit ที่ออกจากสนามรบไปแล้ว นั่นก็คือภารกิจที่แท้จริงของเอลเจลฟีเทอร์ จงฟังให้ดี เพลงแห่งรักนี้ Eternal Song for Angel
พลังเพิ่มขึ้น 2,000 และยัง2ใบพร้อมกัน
Call Million Ray Pegasus Counter Blast ของ Turiel เอา Assault Horsefish เข้า Damage Zone มาบรรเลงกันอีกรอบเถอะ Eternal Song for Angel
คราวนี้พร้อมกัน3ใบเลยเหรอ
ยังไม่หมดเมื่อมีการคว่ำคริมสันไมบารุกที่อยู่ใน damage zone skill จึงทำงาน ตลอด turn นี้ vanguard clan Angel Feather อย่างชามเชล ได้พลังเพิ่มขึ้นอีก 3,000
อะไรจะเร็วปานนี้ พลังพุ่งขึ้นเป็น 27,000 แล้วล่ะครับ
ให้ Thousand Boost แล้วชามเชลโจมตีใส่ vanguard
พลัง 38,000
นี่ยังไม่หมดหรอกนะ
เอ้ย
Limit Break ของชามเชล
โหเยอะ
สามารถสลับการ์ดบนมือกับใน damage zone ได้หนึ่งใบ
งั้นก็แปลว่า อีกแล้วเหรอ
Eternal Song for Angel
พลังรวม 42,000 นะ ไม่ได้การยังไงก็ป้องกันไม่ไหวแน่
Twin Drive ตายแล้ว
นี่หรือว่า
เปิดได้น่ะ Critical Trigger นั่นสิ ส่งพลังให้มิลเลียน ส่วน Critical แน่นอนว่าเพิ่มให้ชามเชลอยู่แล้ว
อะไรเนี่ยไม่จริง เฮ้ย ฉันแพ้แล้ว
<laughs> ฉันได้สนุกกว่าที่คิดอีกนะเพราะเด็กผู้ชายผมแดง
ขอโทษ
ไม่ต้องขอโทษขนาดนั้นก็ได้นะ ยังไงนี่ก็แมตช์กระชับมิตรนะ
ไม่อะ ในแมตช์เมื่อกี้ฉันสัมผัสได้เลย พอฉันได้อยู่กับพวกนายฉันรู้สึกเหมือนตัวเองแข็งแกร่งขึ้นก็จริง แต่ยังไม่ถึงระดับที่จะไปแข่งกับทีมอื่นได้
นาโอกิคุง
ศูนย์กลางพายุอะไรกันฉันกล้าพูดไปได้ยังไง
เออ
ไม่สมกับเป็นนายเลย
อะ
เอ๊ะ
เมื่อกี้นี่มันอะไรกันนะฮะพอใจเหรอหรือว่าจะเป็นการยอมรับว่าที่ผ่านมาตัวเองน่ะผิดหมด ไม่น่าจะใช่คำที่ออกมาจากปากนายปลายหวีเหี่ยวเลยนี่นา ที่ว่าอิชิดะออนหัดน่ะมันเป็นความจริงที่เห็นกันต้องโต้แบบไม่ต้องพิสูจน์อะไรกันอีกแล้วไม่ใช่หรือไงอ่ะ นายน่ะเป็นตัวถ่วงของชมรมการ์ดไฟของเรารีบๆออกไปจากชมรมได้ก็คงจะดีอ่ะ
เอ้ยชินโกคุง
นี่นาย
ถ้าอ่อนแอแล้วก็แค่แข็งแกร่งขึ้นก็พอ
เอ๊ะ
โชคยังดีที่กว่าจะถึง VF โคชิเอ็นยังพอมีเวลาอยู่นะโคโมอิชินโกคนนี้แหละจะยกเครื่องให้นายใหม่เองเตรียมใจเอาไว้ได้เลย
นี่นาย
นั่นสินะเริ่มด้วยการจัดเด็กใหม่เลยอ่ะไม่สิก่อนอื่นเลยคือต้องกลับไปนั่งคิดว่าแมตช์วันนี้พลาดที่ตรงไหนกันบ้าง
อ๋อนั่นสินะ
ต้องซื่อตรงเข้าไว้ประจันหน้ากับจุดอ่อนของตัวเอง เมื่อมองเห็นแล้วก็จะแข็งแกร่งขึ้นได้เองยังไงเล่านี่ยังเป็นแค่ระดับหนอนผีเสื้อนะถ้าเข้าดักแด้เตรียมกลายร่างเมื่อไหร่แล้วฉันจะยอมรับนายปลายหวีเหี่ยวเข้ากองทัพโคโมอิก็ได้นะ
เดี๋ยวเฮะในแว่นผมทรงติ่งหูนี่
ว่าไงนะนายปลายหวี
อย่ามาหยามกันดีกว่าหาว่าใครเป็นหนอนผีดิบฮะ
หนอนผีเสื้อต่างหากเล่าเคลื่อนไหวแบบเรียบง่ายต่อกันเป็นสายกินแต่ใบไม้สดถือเป็นตัวน่ารักของโลกแมลงเลยนะเท่จะตายไปนี่นาวิ่งก่อนละ
นี่เงียบไปเลยจะไม่สนใจหนอนหรอกแต่ถ้าเป็นด้วงแล้วก็ว่าไปอย่าง
อ๋อเรื่องนั้นน่ะเหรอ
ไปไหน
นี่ทะเลาะกันเรื่องอะไรนะ
ไม่รู้สิ
การรู้ว่าตัวเองอ่อนแอ ก็คือก้าวแรกสู่การที่จะแข็งแกร่งขึ้นได้นะ ชายคนนั้นจะแข็งแกร่งขึ้นอีกแน่
นั่นสิ ฉันคิดว่า อยู่คนละโรงเรียนกับไอจีคุงแบบนี้อาจจะดีกว่าก็ได้
เอ๊ะ
เนี่ยเฮ้ยพอแล้วมั้ง
มา
ลิ้นห้อย
เหมือนกับช่วงนี้แรงหมดเร็วขึ้นยังไงก็ไม่รู้
อ้าว ไอจีคุงไม่ใช่เหรอน่ะ
อ๋อคุณเรน
ว้าว
หมอนั่นเป็นใครอะ
ซูซิงาโมริเรน fighter ที่ครองบัลลังก์สูงสุดของฟูไฟเตอร์ยังไงเล่า
งั้นก็แปลว่าหมอนั่นแกร่งมากเหรอ
เฮ้ยมันก็ต้องแน่อยู่แล้วล่ะ
ใจร้ายจังเลยเทสึนี่ฉันโดนลืมไปเลยเหรอเนี่ย
เพราะนายมาสายเองต่างหากแล้ว
แหมพอดีว่าจะออกไปรับแสงแดดซะหน่อยแต่มันดันเผลอหลับไปนะ
งั้นตอนนี้ก็คงจะคอแห้งมากสินะเดี๋ยวฉันไปเอาน้ำ นี่ค่ะกาแฟจะได้ตาสว่างเอ๊ะ
อ๋อไม่เกรงใจแล้วนะ กาแฟที่คุณซุยโกะชงเนี่ยอร่อยไม่เปลี่ยนเลยนะ
งั้นเหรอคะก็ใช้เมล็ดแบบเดียวกับของทุกคนนั่นแหละค่ะ
นี่เรน ฉันอยากจะให้นายทำตัวให้สมกับเป็นประธานชมรมแวนการ์ดได้แล้วนะ
ก็ฉันถูกเทสึยัดเยียดตำแหน่งนั่นมานี่นะ
ช่างเถอะค่ะท่านเรนน่ะใช้ชีวิตอย่างเสรีเหมือนที่ผ่านมา ส่วนเรื่องอื่นรองประธานใหญ่ฉันจะเป็นคนจัดการเองค่ะ
งั้นขอรบกวนด้วยนะอาสกะ
อย่าไปตามใจเรนเขานักเลยอาสกะ
หมอนั่นดูไม่เห็นน่าจะเก่งเลย
น่าจะแกร่งมากๆเลยด้วยล่ะนะ
ถ้าอย่างนั้นในฐานะประธานชมรมจะขอท้าประธานชมรมการ์ดไฟโรงเรียนมิยาจิให้มาดวลกันสักแมตช์จะได้หรือเปล่า
เอ๊ะ
แม้จริงๆแล้วฉันเพิ่งจะเจอเด็กที่คิดว่าเหมาะกับตัวเองมากนะ
Blaster Dark deck นั่นมัน Shadow Paladin
<laughs> คุ้มค่าซะจริงๆที่มาที่นี่
ล้อเล่นนะเก็บไว้เจอกันใน VF โคชิเอ็นเลยดีกว่าคิดเหมือนกันไหม
เอ๊ะ
ถ้าอย่างนั้นช่วยจบการสอดแนมแค่นี้เถอะนะ เอาไว้ต่อกันคราวหน้านะครับ <laughs> เอาแยกย้าย
สุดท้ายแล้วก็มีแต่ฉันที่ได้สู้อะเนี่ย
อุตส่าห์มาสอดแนมทั้งทีอะแต่ดันไม่ได้ข้อมูลดีๆกลับมาเลยเหรอเนี่ย
และแถมแมตช์ของพวกเราก็โดนยกเลิกไปหมดเลยด้วยอะ
เนอะ
สัมผัสได้ไหมเซนโด
ฮะ เออ
เซนโด
ฮะ
พวกเราจะ ลงแข่ง VF โคจิเอ็นครั้งนี้ด้วยโควต้าโรงเรียนต่างชาตินะ
เรื่องนั้นรู้อยู่แล้วล่ะ
ไม่ได้รู้อะไรเอาซะเลย
มีคนเชิญพวกเรามาแข่งเลยไม่ต้องแข่งรอบคัดเลือกพวกเราจะได้ไปแข่ง VF โคจิเอ็นรอบจริงเลยไงล่ะ
หรือก็คือทีมที่จะชนะทัวร์นาเมนต์ระดับเขตแล้วมาเจอกับพวกเราได้ก็คือโรงเรียนฟุกุฮาระไม่ก็มิยาจิมีโรงเรียนเดียวเท่านั้นแหละ
ถูกต้องแล้วล่ะ
ฮะ
สมแล้วที่เป็นโรงเรียนของฟูไฟเตอร์ฟุคุฮาระน่ะแข็งแกร่งนะ
นารุมิอาสกะที่ฉันแข่งด้วยวันนี้เป็นศัตรูที่ประมาทไม่ได้เลย
แล้วแถมยังดูเหมือนจะมีไพ่ตายเก็บไว้อีกเพียบเลยด้วย
ฮะ
คนที่จะคว้าชัยแล้วมายืนต่อหน้าฉันได้นะจะเป็นซิซึงาโมริเรนหรือว่านายแล้วฉันจะรอคำตอบนะ
ไอจิ
เป็นอะไรไปไอจิ
เอ๊ะเปล่าหรอก
เดี๋ยวผมจะกลับไปห้องชมรมและจัดการยกเครื่องในปลายหวีเหี่ยวเซโนคุงจะไปด้วยกันไหมครับ
ต้องไปด้วยอยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อใช่
เอามาฝึกกันให้ตายไปข้างเลยไปลุยกัน VF โคเชียน
มันก็ต้องเป็นแบบนั้นแหละ หนอนผีเสื้อปลายหวีเหี่ยว
ฮะว่าไงนะ
เปล่าไม่มีอะไร
พวกเราก็ไปด้วยสิ
ต้องเจอโรงเรียนนี้ในทัวร์นาเมนต์ระดับเขต แล้วก็ ถ้าจะไปให้ถึง VF โคจิเอ็น ก็ต้องเอาชนะคุณเรนคนนั้นให้ได้ซะก่อน